เดินขึ้นเขา
รอดเหรออย่างเงี้ยได้เหรอ
รอดสิ คุณต้องรอด
อุ้ยลงจะลำบากไหมนะ
อุ้ย
อุ้ยดูเมฆกำลังพุ่งขึ้นมาจากเขื่อนดิ ฮะ
ขออนุญาตนะครับ ขึ้นเขา โอ้ อันนี้เรามานี่เขื่อนพวง แต่เราหลงทางเราเลยเดินขึ้นเอา อึ๊บ อ๋อขึ้นได้เปล่า โอ้ด้านหลังไปถึงนู่นแล้ว เย้ ไป อุ้ย มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย ไปแล้วเนี่ย อึ๊บอุ้ย ป๊าดกี่กิโลเนี่ย โอ้ย ถึงไหม โอ้ยไกลเลยนะ สุดยอด ขึ้นไม่ได้แล้วเหนื่อยแล้วจะตก ดินดำ โอ้ยไกลไหมนะ โอ้ยขึ้นไปแล้ว โอ้ ขึ้นโคตรไวเลย เด็กเขา เด็กเขา ตอนขึ้นน่ะมันยากตอนลงมันง่ายนะ โอ้ถ่านหินนะเนี่ย โอ้ตายแล้ว โอ้ตาย อ้อไม่ขึ้นเลยวะ ไอ้อ้อไม่ยอมขึ้น โอ้โหทางชัน เหนื่อยไหมนะ อุ้ย สูงอะดิ โอ้ คุณจะได้ไปต่อไหมเนี่ย ไอ้อ้อไม่ขึ้นเลยอะ โอ้
ถ่ายรูป
น้าถ่ายรูปหนึ่ง
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโออยู่เนี่ย ไอ้อ้อไม่ขึ้นเว้ย โอ้ ถึงยังเนี่ย ยังไม่ถึงเส้นชัยเลย โอ้ เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปดีกว่าไหม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ พากินพาเที่ยวพาเพลินอุ้ย เฮ้ย
เหนื่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ขึ้นว่ะ อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ โอ้ โอ้ถึงไหมเนี่ย โอ้ย เส้นชัย โอ้ย โอ้โหธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้ โอ้ย โอ้โหไม่ไหว สุดๆครับพี่น้อง ต่อ จะได้ถึงเห็นเขื่อนไหมเนี่ย memory จะเต็มไหม stop ก็ไม่ได้ ฝากกดติดตามนะตอนต่อไป เผื่อช่องมัน เวลามันหมด โอ้ เห็นยัง เห็นน้ำไหม โอ้ โห เอาทุกคน ทางขึ้นมี ขึ้นตรงไหนนะ เดี๋ยวเราบอกทางขึ้นมีแต่เราไม่ขึ้น เรามาขึ้นทางที่ไม่ให้ขึ้น ข้างล่างมีน้ำมานะ โอ้ยน้ำเต็มเลยเอาไป อึดอึด โอ้ย โอ้ย โอ้ เรามาผิดทางใช่ไหม โอ้ โอ้กูก็ขึ้นมาได้นะ ถึงยังวะ โอ้ โอ้ย โอ้เทวดา ขอขึ้นหน่อย ไปถึงแล้ว โอ้ โอ้ย นะ ถึงแล้วเด็กๆโอ้ โอ้ย สรุปแล้วเรามาถูกทางใช่ไหม เรามาถูกทางแล้ว ว้าย โอ้ย นะ โอ้ย หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลยเพื่อน โอเคนะ ฝากกดติดตามเราด้วย โอ้ ไป เป็นวิดีโอเลย